คำถามต่อไปแล้วคุณหมอต้อครับ
ค่ะคำถามต่อไปมาจากน้องผู้หญิงนะคะ บอกว่าตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี ช่วยตัวเองบ่อยมาก แต่ไม่ได้บอกวิธีมานะคะแต่ว่า
น้องผู้หญิงนะ
ครับ
ทำให้ตกขาวแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ จะเป็นโรคอะไรไหมจะทำอย่างไรดี จะไปซื้อสบู่เหลวหรือน้ำยาทำความสะอาดเฉพาะที่จะช่วยได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ผมแยกให้สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือสิทธิทางเพศเบื้องต้นทุกคนสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดอารมณ์ปรารถนานะครับแต่มีข้อแม้ว่าอย่าหมกมุ่นและอย่าทำมากเกินไปนะครับอันนั้นเป็นอันที่หนึ่งที่สองเขาบอกว่าถึงเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็จริงแต่ควรจะกระทำด้วยวิธีการที่ไม่เป็นอันตรายต่อตนเองเพราะฉะนั้นอาการที่แสดงออกที่บอกว่ามันเริ่มมีตกขาวสีเหลืองแล้วนะเริ่มระคายเคืองแล้วเริ่มอะไรแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าวิธีการที่กระทำเนี่ยน่าจะไม่สะอาดพอแล้วที่หนึ่งน่าจะไม่สะอาดพอเพราะฉะนั้นอาจจะมีการใช้วัสดุอุปกรณ์หรือส่วนของร่างกายเช่นบางคนใช้นิ้วเนี่ยตัดเล็บไม่ดีข้างในขี้ไคลขี้เล็บเต็มเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องต้องต้องนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดจะใช้นิ้วของตัวเองเนี่ยต้องตัดเล็บให้สะอาดฟอกมืออะไรให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนและถ้าไม่จำเป็นก็แนะนำว่าไอ้ข้างในที่ล้ำลึกเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องสำรวจตั้งแต่สาวๆก็ได้เพราะว่ามันจะได้ไม่มีการระคายเคืองไม่มีตกขาวออกมานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายถ้าเกิดว่าจะใส่เข้าไปในส่วนสงวนนั้นนะครับต้องแนะนำว่ามันจะต้องอ่อนนุ่มมันจะต้องไม่กระด้างและผิวมันจะต้องเรียบนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเกิดการเสียดสีจะเกิดระคายเคืองแบบนี้ทีนี้น้องคนนี้จะต้องทำอย่างไรคราวนี้ละครับ
อืม อ่าค่ะ
ที่หนึ่งต้องหยุดก่อนหยุดกิจกรรมนี้ชั่วคราวก่อนสักระยะหนึ่งดูว่าหายไปไหมถ้าหายไปแปลว่าเป็นเพราะการระคายเคืองจากภายนอก
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่หายไปแสดงว่ามันเกิดการอักเสบติดเชื้ออยู่แล้ว
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเรื้อรังต่อไปมันอาจจะทำให้ปากมดลูกอักเสบหรือลุกลามไปภายในเกิดปัญหาการมีบุตรยากในอนาคต
ครับ
ถ้าหยุดแล้วยังไม่หาย
หยุด
ต้อง
เท่าไหร่จะ
หยุดสักสัปดาห์หนึ่งถึงสิบวันครับเจ็ดวันถึงสิบวัน
นานเท่าไหร่คะ หยุดสัปดาห์หนึ่ง
นะครับถ้ามันไม่หายไปยังไงไงก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วทีนี้เราก็เกรงใจเหมือนกันน้องๆผู้หญิงจะไปหาคุณหมอผู้ชายก็หาลำบาก
อืม
ถูกไหมฮะจะไปหาคุณหมอผู้หญิงพูดปุ๊บโดนดุแน่เลย คุณฮาร์ดว่าไหมนะครับยกเว้นเจอหมอใจดีๆอย่างคุณหมอต้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าสายปรึกษาเพราะว่าอย่างนี้บางทีต้องซักประวัติต่อเนื่องนะครับว่า
แม่
อืม
เป็นอย่างไรโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีสายให้ปรึกษาและอย่างบางทีของกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะครับก็ก็ปรึกษาต่อได้และมีคนให้ปรึกษาก่อนว่าอย่างนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องไปหาคุณหมอไหมนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนไอ้น้ำไอ้ล้างทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนะนำที่สุดเลยสำหรับน้องๆผู้หญิงทุกคนที่ยังวัยรุ่นนะครับส่วนนั้นเนี่ยมันสะอาดดีอยู่แล้วและมันรู้จักรักษาสุขอนามัยของตัวมันเองดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาสุขอนามัยด้วยตนเองเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับโดยอย่างไรครับน้ำสะอาดดีที่สุด น้ำในลำคลองหนองบึงนี่หลบๆหน่อยนะครับเวลาที่ไปกระโดด <laughs> เดี๋ยวที่ชายทะเลบางทีลงไปโดนน้ำคลำลงมาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่อาบเนี่ยนะครับเปิดน้ำเป็นฝักบัวเนี่ยดีที่สุดมันจะชะจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับหรือถ้าเกิดบางคนชอบฉีดแหมฝักบัวเนี่ยนี่มันมีฉีดไปฉีดมา
ครับอ่า
ฉีดไล่จากข้างบนไปให้ข้างล่างเลยนะครับไล่ไปเลยนะครับมันก็จะชะลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นมีคราบไคลนิดๆหน่อยๆนะไอ้คราบไคลอันนี้เนี่ยมันเกิดจากต่อมไขมันเพราะบริเวณส่วนนั้นมันมีต่อมไขมัน
อืมครับ
นะฮะพวกนี้บางทีมันไม่ค่อยหลุดง่ายๆอย่าไปขยี้มันขยี้แล้วมันยิ่งแย่ใหญ่เอาน้ำฉีดๆก็พอและน้ำอุ่นๆเนี่ยจะทำให้คราบไขมันพวกนี้เนี่ยออกไปได้ดี
โอ้ ถ้าใช้น้ำยา ดูชเนี่ยจะช่วยไหมครับคุณหมอคืออายหมอไม่อยากไปหาหมอ
ครับอันนั้นผมห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าน้ำยาที่ดูชมันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับทีนี้ถ้าเกิดดูชเข้าไปดูชเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเกิดฉีดแรงเข้าไปล่ะ
ไม่ไม่ควรเลยนะ อืม
แรงเกินไปและเกิดไปตรงตรงจังหวะที่ปากมดลูกมันเปิดพอดี
โอ้
น้ำพวกนี้เข้าไปก็จะเกิดอันตรายหรือไปช่วงใกล้มีประจำเดือนปากมดลูกเปิดนะเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่รู้หรอกครับวิธีการทำขณะเดียวกันเนี่ยน้ำยาที่ดูชเข้าไปหรือล้างเข้าไปเนี่ยมันมีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้บางชนิดนะครับไม่ใช่ทุกชนิด
แย่เลย อ๋อเหรอฮะ
นะครับบางชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปปุ๊บมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นมิตรกับเราผู้หญิงทุกคนไม่ว่าสาวแก่แม่ม่ายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับภายในส่วนสงวนเนี่ย
จะมีแบคทีเรีย
มันมีแบคทีเรียที่เป็นมิตรอยู่เขาเรียกว่าแลคโตแบซิไลเพราะฉะนั้นไอยาฆ่าเชื้อเข้าไปทหารเราแบคทีเรียที่เป็นมิตรตายหมดเลยนะครับจะเอาที่ไหนไปต่อสู้นะครับความจริงแล้วในตามตำราแพทย์เนี่ยนะครับที่เขียนเอาไว้จะต้องดูชก็ต่อเมื่อมีการอักเสบติดเชื้ออย่างแรงจนกระทั่งยาที่รับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับไม่สามารถฆ่าเชื้อได้แล้วเขาถึงจะล้างแต่ต้องแพทย์เป็นคนสั่ง
อ๋อครับ
ก็รู้วิธีทั้งน้องผู้ชายน้องผู้หญิงนะคะในการดูแลตนเอง
ครับ เราขอขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์เป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณหมอ
ค่ะ
ครับครับ
อืมค่ะ
เอาละครับเราจะพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติวรักให้เต็มร้อยกันในช่วงต่อไปของชูรักชูรสครับ